อืม ปูดองเกาหลีจาก H mart นะคะ เป็นร้านขาย grocery เกาหลี เราจะมาดูว่า มันจะอร่อยไหมนะคะหนึ่งกระปุกตกประมาณที่เท่าไหร่วะ สิบเก้า สิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์นะคะอืมกระปุกแบบนี้เลยนะคะ เห็นปะออกมากินสักหนึ่งตัวก่อนนะคะ อุ้ยดูดิ โอ้ ดูดิทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย แกะสาหร่ายก่อนเลยอืมมาค่ะ เปิด โอ้ย อืม มาเลยค่ะ อืม เอ้ย ใช้ได้ เกาหลีเลยแหละ อืม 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 โอ้ย อุ้ย my god my god หืมห่อสาหร่ายนะคะ ห่อยังไงอ่ะ อุ้ยเนื้อเยอะมากเลยอ่ะ ดูดิ อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด อือหือ แก อืม แก อืม ว้าว ว้าวมาก กินกับข้าว อืม แกดูไข่ดิ โห มันแบบ หืม แก อุ้ย สิบเต็มสิบ อืม อืมโอ้ย บีบ มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ โอ้โห โอ้ โอ้ย วุ้นเจลาตินมาก อืม อร่อยจนแบบ ขอบคุณนะ H mart ที่แกทำแบบ ของแบบนี้ให้ฉัน เพราะถ้าเกิดไม่มีเนี่ย ฉันจะแบบคิดถึงปูดองที่เมืองไทยมาก